รู้ไหมต่อให้นายติดหนี้เป็นร้อยล้าน เจ้าหนี้ก็ไม่สามารถแตะต้องเงินนายได้แม้แต่บาทเดียวถ้านายดูช่องไอ้ขาว อย่างแรกเลยต้องเข้าใจก่อนว่ากรมบังคับคดีหรือการสั่งยึดเงินเดือนเนี่ยมันมีขีดจำกัดของมันอยู่ ก็คือการที่กฎหมายขีดเอาไว้ชัดเจนว่าลูกหนี้ต้องมีเงินเหลือพอไปซื้อข้าวกินเพื่อไม่ให้อดตายในวันข้างหน้า และอีกอย่างก็เพื่อการันตีว่านายจะมีชีวิตใช้หนี้ต่อไปได้ ซึ่งถ้านายติดหนี้ก้อนโตแล้วไม่ยอมจ่ายสักทีแน่นอนครับเจ้าหนี้เขาไม่ได้เปิดโรงทานเนาะเขาจะฟ้องมึงแน่ <laughs> นั่นแหละเขาจะทำทุกอย่างเพื่อบีบนาย จากนั้นก็ส่งจดหมายตาคุดจากกรมบังคับคดีมาแปะไว้ที่หน้าบ้านเพื่อขอยึดทรัพย์สินทุกอย่างของนายจังหวะนี้แหละที่คนทั่วไปแม่งจะหล่นกลัวโดนยึดบ้านยึดรถหรือว่ายึดเงินเดือนจนบางคนถึงขั้นวิ่งไปกู้หนี้นอกระบบที่ดอกโหดๆมาจ่ายซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะถ้าคนฉลาดขึ้นมาหน่อยเขาก็จะวิ่งไปศาลเพื่อขอประนอมหนี้ซึ่งอันนี้ถือว่าทำถูก แต่สำหรับคนดูช่องไอ้ขาวแล้วก็เขาจะบอกกฎหมายหนึ่งข้อที่เจ้าหนี้ไม่อยากให้คุณรู้แน่นอน เพราะมันจะทำให้คุณแข็งแรงขึ้นและไปสู้กับเขาราวกับว่ามีเกราะวิเศษ และสิ่งนั้นเรียกว่าป.วิแพ่งมาตรา 302 ที่ระบุเอาไว้ชัดเลยว่าถ้าหากเงินเดือนนายไม่ถึง 20,000 บาทแล้วก็เจ้าหนี้ที่ไหนก็ห้ามสั่งอายัดเงินหรือหักเงินเดือนนายโดยเด็ดขาด เพราะมันถือว่า 20,000 บาทแรกคือค่าอยู่ ค่ากิน ค่าเอาชีวิตรอดสำหรับคนคนหนึ่ง แต่ถ้าเกิน 20,000 เมื่อไหร่ เขาก็สามารถหักส่วนที่เกินไปใช้หนี้ที่เราติดอยู่ได้ สมมุติถ้านายติดหนี้บัตรเครดิตอยู่ 1 ล้าน แต่เงินเดือนนายแค่ 15,000 เจ้าหนี้ก็ทำได้แค่มองตาปริบๆเพราะไม่สามารถหักเงินเดือนนายไปใช้หนี้ได้แม้แต่บาทเดียว แต่อย่าเพิ่งเหลิงดีใจจนใช้จ่ายมั่วซั่วเกินตัว เพราะเกราะวิเศษนี้มันกันได้แค่เงินเดือนเท่านั้น ถ้านายมีบ้าน รถ หรือที่ดิน อันนั้นเขาก็ตามไปยึดขายทอดท้องตลาดได้อยู่ดี เอาเป็นว่าอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวมาทำให้